ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
เล่มสิบสี่ ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบ คำประกาศกลางหาว คงไม่แยแสขนาดนั้นมั้ง โปโลลินอดพูดแทรกไม่ได้ ทั่วทั้งเขตดาราเขามังกรดำของพวกเรามีแปดพันกว่าระบบสุริยะ มีนักรบระดับดาวฤกษ์นับร้อยล้านคน หรือจะหาใครที่ถูกจัดเข้าไปในทำเนียบอัจฉริยะหนึ่งล้านคนแรกก็ยังยาก ยากมาก ยากเย็นอย่างยิ่ง ฮาเกฟพยักหน้า อาณาจักรใต้สังกัดของจักรวาลกาลวู มีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเขตดารา มีอาณาจักรบริวารเกือบพันแห่ง พวกเราจักรวรรดิเขามังกรดำ เป็นแค่หนึ่งในอาณาจักรบริวารของอาณาจักรจักรวาลกาลวูเท่านั้น ถ้าพูดถึงจำนวนของนักรบแล้ว ยังด้อยกว่าเขตดาราที่อยู่ใต้สังกัดโดยตรงของอาณาจักรจักรวาลอีกหนึ่งขั้น อัจฉริยะหมายเลขหนึ่งของจักรวรรดิเขามังกรดำ คิดจะสู้ทำเนียบหนึ่งล้านคนแรกของจักรวาลการวูเป็นเรื่องที่ยากมาก นี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาลมีอาณาจักรจักรวาลมากกว่าพันแห่ง ฮาเกฟบอก อย่างมหาศึกยอดอัจฉริยะเมื่อครั้งที่แล้ว ในจำนวนหนึ่งล้านรายชื่อแรกของจักรวาลการวู ไม่มีคนของเขตดาราของเราแม้แต่คนเดียว โอ้ โปโลลินตาโตเท่าไข่ห่าน อัปยศ นี่คือความอัปยศของอาณาจักรเขามังกรดำของเรา และเป็นความอัปยศของแดนเทพด้วย ฮาเกฟโกรธจนหัวร้อน อุณหภูมิรอบตัวยิ่งลดฮวบจนอากาศผลึกแข็ง ปรากฏเห็นเป็นเกล็ดหิมะ ท่านตา โปโลลินรู้สึกถึงความหนาวเหน็บจนเสียดกระดูก รีบร้องทัก ฮาเกฟได้สติ อุณหภูมิรอบตัวกลับสู่สภาวะปกติ แค่รู้สึกขายหน้าอัดอั้นเต็มอก เอาละ ฉันยังต้องไปฝึกซ้อมลูกศิษย์เหล่านั้นแล้ว เธอกลับไปก่อน ฮาเกฟบอก ครับ ท่านตา ปูลูลินไม่กล้าพูดมาก รีบแยกตัวกลับไปทันที แผนที่เดิมตั้งใจจะขอให้ท่านตาส่งคนไปจัดการกับหลัวเฟิงนั้น นับว่าล้มพับไป วันที่ เก้า มีนา ปี สองพันหกสิบหก ตรงกับเวลาประเทศจีน เกาะเขามังกรดำ จักรวาลจำลอง พื้นแผ่นดินใหญ่ รวมทั้งเกาะในจักรวาลจำลอง มีกลางวันและกลางคืนเช่นเดียวกัน แม้แต่บนท้องฟ้ายังให้มีดาวฤกษ์จำลองดวงหนึ่ง และในเวลานี้เป็นตอนกลางคืน ทั่วทั้งเกาะเขามังกรดำเต็มไปด้วยแสงสว่างดาษดื่น ยิ่งเป็นสถานบันเทิง ผับบาร์ ก็มีแสงไฟส่องสว่างเป็นแบบนี้เหมือนที่ผ่านมา ทันใดนั้น เหนือฟ้าราตรีของเกาะเขามังกรดำ ปรากฏจอภาพขนาดยักษ์สีดำที่ขอบเรืองแสงขึ้นมาบนท้องฟ้า จอภาพสีดำผืนนี้มีตัวอักษรสีขาวกระจ่างตา มหาศึกประลองยุทธ สุดยอดอัจฉริยะเผ่าพันธุ์มนุษย์แห่งจักรวาล หมื่นปีจะจัดขึ้นหนึ่งครั้ง กำลังจะเริ่มต้น จัดโดยบริษัทจักรวาลจำลอง ร่วมกับทุกอาณาจักรจักรวาล ถ้าคุณเป็นอัจฉริยะ หาคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกัน ขั้นเดียวกันไม่ได้แล้ว ก็จงมาร่วมมหาศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะกันเถิด ศึกครั้งนี้จะมียอดอัจฉริยะเป็นร้อยร้อยล้านคน ที่มาจากอาณาจักรจักรวาลมากมาย ในทั่วทั้งจักรวาลมาร่วมศึกด้วยกัน รายละเอียดนั้นขอให้เข้าไปเปิดดูในโครงข่ายจักรวาลจำลอง ผ่านผู้ช่วยจำลองของทุกๆคน จอภาพขนาดยักษ์ที่ปรากฏขึ้นตอนกลางคืนอย่างกระทันหันนั้น มีความกว้างยาวมากกว่าล้านกิโลเมตร ต่อให้เป็นเกาะเขามังกรดำที่มีประชากรเป็นร้อยร้อยล้าน ก็ยังสามารถอ่านประกาศเหนือเกาะแห่งนี้ได้อย่างชัดเจน มหาศึกประลองยุทธอัจฉริยะจะเริ่มขึ้นแล้วหรือ โอ้ ฮ่าฮ่า บ้าแน่แล้ว การต่อสู้ระหว่างอัจฉริยะนับร้อยล้านคนในทุกอาณาจักรจักรวาล เป็นสุดยอดงานชุมนุมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทีเดียว ได้ยินว่าคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ หนึ่งพัน คนแรกของจักรวาลจะได้รับรางวัลมูลค่ามหาศาล อืม รอบนี้บริษัทจักรวาลจำลองเป็นผู้จัด รางวัลจะต้องสูงลิบลิ่วแน่ๆ มหาศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะ ทุกหนึ่งหมื่นปีจัดขึ้นแค่สองครั้ง ผลัดกันเป็นเจ้าเจ้าภาพระหว่างบริษัทจักรวาลจำลอง กับลานประลองยุทธขวานยักษ์ รีบเข้าไปดูในเว็บไซต์ทางการกันเถอะ ในจักรวาลจำลอง ทุกพื้นแผ่นดินที่เป็นตัวแทนอาณาจักรจักรวาล ทุกเกาะแก่งที่เป็นตัวแทนอาณาจักรจักรวาล ระดับกลางนั้นปรากฏจอภาพยักษ์ใหญ่บนฟ้าเหมือนเหมือนกัน ทุกจอภาพล้วนเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าว การจัดมหาศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาล เพียงค่ำคืนเดียวเท่านั้น ข่าวนี้ก็แพร่ไปทั่วอาณาจักรจักรวาลของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทุกแห่ง ความเร็วในการแพร่ข่าวสารนั้น สะท้อนถึงความทันสมัยของโครงข่ายจักรวาลจำลอง ลานล้างสังหาร มิติประลองยุทธล้างสังหาร ที่นี่เป็นทะเลทรายที่มีอาณาเขตกว้างขวาง เหนือทะเลทรายมีชายชุดดำอยู่กันอย่างหนาแน่นหลายพันคน แต่ละคนล้วนเป็นระดับดาวฤกษ์ขั้นห้า ด้านหน้าของคนชุดดำหลายพันคนนี้ มีชายหัวโล้น เสื้อคลุมสีขาว มือกุมดาบศึกพลังงานดั้งเดิมเล่มหนึ่งยืนอยู่ ด้วยดาบศึกสะท้อนประกายแสงเยือกเย็น ตาย ตาย คนชุดดำหลายพันคนตวาดเสียงลั่น จากนั้นพุ่งปราดเข้ามาหาราวกับสายฟ้า คนหัวโล้นเสื้อคลุมสีขาวส่งยิ้ม แล้วเดินด่าหน้าเข้าหา รอบๆตัวปรากฏสายฟ้าแลบแปบ เมื่อคนชุดดำที่อยู่ด้านหน้าสุดกลุ่มแรกมาถึงร่างของคนหัวโล้นชุดขาว ขยับตัวราวกับเงามายา ดาบศึกในมือก็ขยับด้วย ฉับ ดาบไวปานสายฟ้า ผ่าศีรษะของคนชุดดำคนหนึ่งในพริบตา เศษเลือดสมองสาดกระจาย ฉับฉับ คนหัวโล้นเสื้อคลุมสีขาวก้าวด้วยท่วงท่าที่ดูเหมือนไม่เร็วนัก แต่ทุกครั้งก็มีการเคลื่อนไหวที่ดูประหลาด ดาบศึกในมือ ถ้าไม่ขยับไม่เป็นไร ขยับเมื่อไหร่เป็นไวดุจสายฟ้า จู่โจมถึงชีวิต การก้าวเท้าและการสะบัดดาบผสานกัน เป็นจังหวะที่แยบยลอัศจรรย์ยิ่ง ช้าเร็วประสานกัน เล่นงานคู่ต่อสู้ระดับขั้นเดียวกัน จนตายใต้คมดาบ เพี้ย แส้ยาวอันหนึ่งฟาดลงพื้นแขนซ้ายของคนหัวโล้น เสื้อคลุมขาว ทำให้แขนระเบิดกระจาย เลือดเนื้อกระเด็นทันที ฉับฉับ ทุกคนที่ล้อมเข้ามาฉวยโอกาสรุมสับอย่างบ้าคลั่ง ชายหัวโล้นเสื้อคลุมสีขาวตายสนิท มิติโดยรอบเกิดการขยับ คนเสื้อดำทั้งหมด รวมทั้งซากศพ รอยเลือด ชิ้นส่วนอวัยวะหายวับไปหมด ส่วนคนหัวโล้นชุดขาวปรากฏตัวอีกครั้ง ท่านหมอก ฉันทำได้ไม่เร็วใช่ไหม เทพอัศนีหัวเราะ นี่ฉันฆ่าคู่ต่อสู้ระดับขั้นเดียวกันถึง เก้าร้อยเก้าสิบ กว่าคน ในอึดใจเดียวเชียวนะ โง่โง่ โง่เข้าเส้นจริงๆ ตอนที่ฉันยังไม่ได้สอน ตัวเธอคนเดียวยังสามารถครอบครองเขตแดนความสามารถ ตอนนี้ฉันสอนอย่างเต็มที่ อัจฉริยะอย่างเธอก็ควรจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้สิ บนไหล่ของเทพอัศนีมีตาเฒ่าเคราขาวขนาดใหญ่เท่ากำปั้นคนหนึ่งนั่งคำรามอยู่ อีกอย่าง ครั้งก่อนเธอกลับแพ้เจ้าหงคนนั้น ทำฉันขายหน้า หงเขาไม่มีอาจารย์ เธอมีฉันสอนแต่ดันแพ้ อีกนิดเดียวก็เกือบชนะแล้ว เทพอัศนีรีบแก้ตัว ไม่รู้ตั้งกี่ปีมาแล้ว ที่ฉันไม่เคยเอาชนะพี่ใหญ่ได้สักครั้งเลย ครั้งก่อนเกือบชนะ นั่นถือว่าไม่เลวแล้ว อะไรคือถือว่าไม่เลว มันต้องมันต้องตั้งมาตรฐานตัวเองให้สูงไว้สิ เอาละ ตอนนี้ฉันจะพูดถึงท่าร่างกับเพลงดาบของเธอ จากการทดสอบในวันนี้ ท่าร่างของเธอยังมีปัญหาไม่น้อย ฉันมองเห็นปัญหาตั้งเก้าจุด จุดแรกต้องถือว่าการเคลื่อนไหวของดาบเป็นส่วนหนึ่งของท่าร่าง แต่เธอเองยังไม่ได้เรียนรู้ทั้งหมด จุดที่สอง ผู้เฒ่าเขาขาวคอยชี้จุดอ่อนออกมาเป็นชุดๆ ข้างเทพอัศนีก็คอยตั้งใจฟัง หลังจากฝึกฝนเทพอัศนีออกจากลานล้างสังหาร ตอนที่เขากำลังบิดขี้เกียจอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ของลานล้างสังหาร กำลังจะเรียกรถม้าบินอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นประกาศขนาดยักษ์ใหญ่บนท้องฟ้านั้น เฮ้ย เทพอัศนีเบิกตาจนกว้าง ประกาศใหญ่โตขนาดนี้ เทพอัศนีรีบอ่านรายละเอียดในประกาศ มหาศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะ ไอ้หนูเอ๋ย เธอจะต้องเข้าร่วมให้ได้ โอกาสที่หาได้ยากยิ่งนัก ผู้เฒ่าหมอบคำรามใส่ พี่ใหญ่ไอ้น้องสาม เทพอัศนีรีบติดต่อหลัวเฟิง แผ่นดินเอเชียบนโลก เวลารุ่งสาง บนถนนไฮเวย์ที่ผุพังสายหนึ่ง หลัวเฟิงในชุดออกศึก หลังสะพายพองสีทองหม่นเล่มหนึ่ง จ้องไปข้างหน้าด้วยสายตาเย็นชา ความคิดแล่น ตวาดเสียงต่ำ ท่ากระบี่มายา ขวับ แสงสีทองสายหนึ่งบินออกจากพองสีทองหม่นที่แบกอยู่ข้างหลัง พร้อมกันนั้น ขุมพลังใหญ่โตและประหลาดจุติลงมาสู่แสงสีทองดังกล่าว จากนั้นแสงสีทองหยุดนิ่งอยู่กลางหาว มันคือกระบี่ทองเล่มเล็กที่บางราวปีกจักจั่นเก้าเล่ม เวลานี้กระบี่ทองเล่มเล็กที่มีขนาดประมาณฝ่ามือ เก้าเล่มกระจายออกเป็นกระบวนแถว พร้อมกันนั้นลวดลายสีทองซับซ้อนดูประหลาดบนตัวกระบี่คอยเชื่อมต่อขอบเขตที่หดเล็กลง หลัวเฟิงอาศัยจิตสำนึกอันแข็งแกร่งพยายามกระตุ้นกระบี่สีทองทั้งเก้าเล่มนั้นอย่างกินแรง เส้นสายสีทองแผ่กระจายและเชื่อมต่อกัน ระดับความซับซ้อนนั้นยิ่งกว่ากระสวยท่องนภาเป็นพันเป็นหมื่นเท่า ผนึก หลัวเฟิงกัดฟันแน่น กระบี่สีทองทั้งเก้าเล่มเชื่อมต่อกันด้วยเส้นสายสีทองอันซับซ้อนสายต่อเป็นระบบอย่างแยบยล ก่อรูปร่างเป็นกระบี่มายาสีทองขึ้นมาในที่สุด ผวบ กระบี่มายาสีทองแตกสลาย เส้นสายสีทองขาดสะบั้น กระจายแยกเป็นกระบี่เล็กๆสีทองเก้าเล่ม ฟู สีหน้าหลัวเฟิงซีดขาว ส่ายหน้าอย่างถอดใจ กระบี่สีทองเล่มเล็กทั้งเก้าบินกลับมาสู่พองยาวที่อยู่ด้านหลังอย่างรวดเร็ว ปักเข้าไปตามรอยบิ่นในด้านพองยาว นึกไม่ถึงจริงๆว่าเทพศาสตราล้นหลากชั้นที่หนึ่งก็ยากเย็นขนาดนี้แล้ว หลัวเฟิงส่ายหน้านึกในใจ เทพศาสตราเล่มนี้ผ่านการปลูกถ่ายทางจิตมาระยะหนึ่งแล้ว ถือว่าเชื่อมต่อกับตนเองอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าการควบคุมยังคงยากลำบากอย่างน่าใจหาย การฝึกแค่ในชั้นที่หนึ่งก็กินแรงขนาดนี้ เวลานี้ตัวเขาครอบครองเขตแดนความสามารถห้าชั้น และก้าวข้ามผ่านหลักการขั้นต้นของแหล่งพลังงานดั้งเดิมสายทองคำได้แล้ว ความกว้างของจิตสำนึกขยายถึงห้าสิบแปดเท่า แน่นอนความกว้างของจิตสำนึกระดับนี้ เพราะอาศัยความแข็งแกร่งของทางวิญญาณของอสูรยักษ์เขาทองระดับจักรวาลขั้นหกช่วย ดังนั้นนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดอย่างหลัวเฟิง ถึงมีจิตสำนึกได้แข็งแกร่งจนเหลือเชื่อขนาดนี้ ทั้งยังครอบครองเขตแดนความสามารถห้าชั้น และย่างเข้าหลักพลังงานต้นตอสายทองคำเบื้องต้น ไม่ว่าแขนงไหนล้วนเป็นสิ่งเหลือเชื่อสำหรับระดับดาวฤกษ์ ถึงอย่างนั้นก็ตาม ชั้นที่หนึ่งนี้ก็ยังฝึกไม่สำเร็จ อย่าใจร้อนไป หลัวเฟิง เขตแดนความสามารถ การหยั่งรู้หลักพลังงานต้นตอ ความแข็งแกร่งของจิตสำนึก เพียงพอที่จะใช้ชั้นที่หนึ่งแล้ว เพียงแต่เวลานี้ยังไม่ชำนาญ หลังจากฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดความชำนาญจนกลายเป็นธรรมชาติ เวลาใช้ขึ้นมาก็ไม่ต้องเปลืองพลังจิตสำนึกมากมายเท่านี้อีกแล้ว ปปถาบอก เข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้า หลัวเฟิงเทพอัสนีร้องขอเชื่อมต่อการสื่อสาร ปปถาบอก เอ๊ะ พี่รอง หลัวเฟิงงงเล็กน้อย พักนี้เทพอัสนีฝึกฝนกับ เอ ไอ มีชีวิตของเขาแบบสุดชีวิต ไม่ค่อยได้ติดต่อกับตนโดยตรง เชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลอง บนทุ่งร้างแห่งหนึ่งบริเวณตะวันตกของทวีปเอเชีย ขอทานเสื้อผ้าขาดหลุดลิ่ว นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ บิดเบี้ยวต้นหนึ่ง รอบๆมีอสูรวิ่งผ่านไปมา แต่กลับเหมือนมองไม่เห็น และไม่ได้สนใจจะไปกินเขา โฮ่ อสูรแต่ละตัวต่างจู่โจมกันเองจนเลือดไหลนอง แต่ขอทานนั้นยังคงนั่งนิ่งอยู่ แค่มีแสงก็มีความสว่าง ถ้าไม่มีก็คือความมืด ขอทานพูดเสียงเบา ขอทานที่นั่งอยู่เดิมหายวับไป รอบบริเวณของเขากลับกลายเป็นความมืดอย่างยิ่งยวด และแล้วความมืดยิ่งยวดนี้ก็หายไปอีก และขอทานก็ปรากฏตัวอีกครั้ง จักรวาล ธรรมชาติ ปัญญาของคนโบราณลึกล้ำไพศาล เพียงแต่จำกัดด้วยร่างกายและจิตใจ ไม่สามารถหยั่งรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ได้ ขอทานเผยรอยยิ้ม ครั้งก่อนเกือบแพ้น้องรอง ในที่สุดครั้งนี้ก็ได้เข้าสู่เขตแดนขั้นที่หกแล้ว เอ๊ะ น้องรองโทรหาอีกแล้ว หรือจะขอท้าประลองยุทธอีก เสื้อผ้าผุพังบนตัวของขอทานเผาไหม้หายไปในพริบตา พร้อมกับผิวหนังงอกเสื้อผ้าชุดใหม่ออกมา จากขอทานได้กลายเป็นผู้ชายที่ดูสุขุมคนหนึ่ง เขาก็คือหงพี่ใหญ่ของสามยอดฝีมือแห่งดาวโลก ทั้งหลัวเฟิง หงต่างก็เข้าสู่จักรวาลจำลอง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยเก้าสิบ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ